สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับคลินิกเกษตรผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้คำถามจากแฟนรายการนะฮะ ท่านบอกว่า ต้นพยุง ขนาดหกนิ้ว ล้อมมาปลูกลงดินได้สักสามเดือน แรกๆเขียวดี แตกใบอ่อนใหญ่เลยค่ะ แต่ไม่นานมานี้ใบออกเหลือง แบบนี้ทั้งต้นนะฮะก็ถ่ายมาได้ดีนะครับ close up ใบมานะฮะ แล้วก็ทำให้ผมเห็นภาพชัดเจนนะครับ บริษัท ทำสวน ดูจากรูปแล้วอันนี้เข้าใจว่าคนที่เขาเข้ามาปลูกให้นะ บอกว่า อาจเป็นเพลี้ยไฟ หรือไรแดง นะครับ แนะนำให้ใช้ยา ฉีดพ่น ขอเรียนถามว่าอาการแบบนี้เป็นโรคศัตรูพืชหรือเป็นธรรมชาติตามฤดูกาลของต้นไม้ที่ควรปล่อยให้เป็นไป นะครับท่านส่งภาพมาสามภาพนะครับภาพหนึ่งก็คือ close up ที่ใบไม้เห็น อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพคนสวน ล้อมต้นไม้มาปลูกและทางซ้ายนี้ก็จะเป็นต้น ที่เห็น ผมดูแล้วก็ ความชื้นค่อนข้างจะสูง ดูจากกิ่งเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนมีอะไรต่ออะไรขึ้นอยู่ อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ที่เขาบอกว่าเป็นไรเนี่ย ถ้าดูจากสองใบล่าง นะครับ อันนี้ ก็เป็นไปได้ว่าเป็นไร คือคือใบไม้เนี่ยนะ โดยเฉพาะช่วงที่ฝนฟ้าหมดไปแล้วเนี่ย เวลาที่ไรศัตรูพืชไปรบกวนเนี่ยนะครับ สีแทนที่จะเขียวๆเนี่ย สีมันจะเป็นฝ้าฝ้าบางทีพบเห็นเป็นแต้มแต้มขาวๆแต่ถ้าเราเอาเลนส์ส่องพระไปส่องดูเนี่ยเราจะเห็น ไรเนี่ย แปดขานะครับสีแดงๆเนี่ยนะเดินอยู่ เป็นตุ่มขนาดเท่าปลายเข็มหมุดเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็พอมันดูดกินมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ใบเหลืองร่วง ไปได้เหมือนกัน นะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าเป็นเพราะไร ก็ ถ้าจะป้องกันกำจัดเราก็ใช้กำมะถันผงคูมูลัสในการฉีดพ่นป้องกัน หรือจะเป็นสารกำจัดไรอย่างโทเทม แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่เพลี้ยไฟ เพราะว่าถ้าเป็นเพลี้ยไฟ ใบมักจะแสดงอาการใบไหม้ นะฮะใบไหม้เนื่องจากว่าเพลี้ยไฟเป็นปากเขี่ยดูดทีนี้อาการเหลือง เหลืองที่เห็นเนี่ยนะ มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมติเราปลูกไม้ล้อมใหม่ๆเราก็กลัวว่าไอ้ไม้ล้อมนั้นมันจะยังไงเราก็รดน้ำใหญ่ นี่พอไปรดน้ำเนี่ยถ้าเผื่อเขาเตรียมหลุมไว้แล้วการระบายน้ำไม่ดี ถ้าน้ำขังแช่ที่ราก มันจะแสดงอาการใบเหลืองแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าพิจารณาดูแล้วน้ำไม่ได้ขังอะไรไม่ได้เป็นอะไรไม่ไม่รากไม่ได้แช่น้ำแน่ๆก็ดูต่อไปว่า ปุ๋ยเริ่มขาดหรือยัง นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเหมารวม ในการปฏิบัติรดน้ำแต่พอชุ่ม ยิ่งเป็นไม้ใหญ่แบบนี้มันก็ไม่ต้องให้น้ำกันบ่อยๆนะฮะข้อที่สอง นะครับอย่าลืมเอาปุ๋ยสูตร อย่างนี้ก็ ยี่สิบ สิบ สิบใส่ลงไปเลยนะครับตราพีระมิดนี่แหละใส่ลงไป นะฮะแล้วต่อจากนี้ก็ถ้าเผื่อว่ากลัวว่าใบมันจะไม่สดใสถ้าคิดว่ามีไรระบาดอยู่แล้ว ก็ทำอย่างที่ผมว่า นี่ก็คือคำตอบของท่าน ในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด